ว่านี่เราไม่หลอกเรามาจริงอ่ะไปดูกันฮะเน็กเทราครับผม
เทน ครับผม กล้องตัดมาอยู่ที่ KOG นะครับทีมอันดับ1จากโดดที่แล้วนะครับแต่ว่านี้ยังมีอีก8โดด
ครับ
สู้กันอยู่ยาวๆเต็มที่แน่นอนโดยเฉพาะกรุ๊ป
ใช่
A นะครับ
นี่เดี๋ยวดูเลยฮะยังไงก็ยิงครับ
ครับ
ยังไงก็ยิง
ขี่ใบตองลงมา
เฮ้ย
คอมเมนต์บอกไม่ใช่ใบตองแห้งนะเป็นใบตองสด
อ๋อเขียวอืออุ้ยแต่ว่า
เขียวขนาดนั้น
KOG เหมือนจะโยกย้ายไปเล่นมิวเซียม
ครับผม
นะฮะแล้วไปเจอคาราเมลแทนนะครับซึ่งไม่เคยซ้อม
ไม่เป็นไร เราหน้างานเท่านั้นไง เราสายแบบปรับเปลี่ยน
แต่ MG เอาโอเคเลยครับ Intellect Center ครับ
ครับ มาดูกันครับถือว่าแผนที่นี้นี่ใหญ่พอสมควรนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมันบีบเนี่ยมันจะแป๊บเดียวเท่านั้นครับ
สบายสบาย ใช่ แล้วตรงนี้เนี่ยมี TKGH ที่ลงฟาร์มโทเปียใกล้ๆลงมาแจมด้วย1คนคือปาล์มฮับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการลงทับกันระหว่างคาราเมลกับ KOG
เนี่ยตัวเคลวินครับ
อ๋อขออภัยคาริสมาพูดผิด
ครับ เป็นตัวคาริสมานะที่ดวลกับ KOG นะในพื้นที่ตรงนี้เลยครับ ในบริเวณตัวมิวเซียม แล้วไปเอาผ้าคลุมออกกันทำไมล่ะน้องฟิก
เขาถามว่า ROG กี่บาทนี่มีหลายรุ่นนะน้องๆเข้าไปดูกันได้นะครับ
มีหลายรุ่นมีหลายรุ่น ครับสามารถ search ใน Google ได้เลยแล้วมันก็จะขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับดูว่ามันมีราคาเท่าไหร่บ้างแล้วก็รุ่นไหนที่มันเหมาะกับการใช้งานของเรานะถ้าเกิดคุณแบบซื้อจากการที่เรา
แล้ว
live stream ตรงนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
มีการปะทะกันเกิดขึ้นครับสำหรับ Zero One Tap กับ N Trap ครับแท็บเหมือนกันครับแท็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 บครับต่อนะยิงมาตรงนี้ยังไม่มีใครร่วงลงไปแล้วแดดเข้ามาโดนเต็มกระบาลเลยฮะดีเร็กสัตว์ให้แล้วเอาไป2มิตรพีก็ล่วงตะวันล่วงตามไหมตามไปติดๆเหลือ5เล่มคนเดียว5เล่มบอกไม่ไหววิ่งดีกว่า
น่าจะต้องถอยเต็มที่แล้วเลยครับ N-Tap นี่ปะทะไม่ค่อยแพ้นะตั้งแต่โดดที่แล้วแล้วนะครับมาโดดนี้มาเจอกับทางด้าน Zero One Tap ก็เก็บไปได้ดีด้วยเพิ่มมาน่าจะ3 elim ตรงนี้เลยครับ แล้วฮาเลมเผลอๆจะไม่รอดจะด้วยนะครับโดนยิงอยู่ฮะ โอ้โหถอยไปในมุมที่มันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ครับตัวกาฟิลนี่พยายามจะตามด้วยฮะแอนดู
ไม่หาแล้วค่ะฮาเลมตอนนี้ต้องวิ่งฮะ
จริง เอาเรียบร้อยฮาเลมเชคโดนเก็บไปก่อนครับเป็นทางด้านตัวเลนหนอกยิงด้วยครับปิดไปก่อนแล้วน่าจะไม่ได้ elim ไม่ได้คะแนนอันดับอะไรไปด้วย0คะแนนครับ
ใช่ฮะ อย่างมิสเตอร์พีเนี่ย ที่เป็นสมาชิกของ Zero One Tap เมื่อสักครู่นี้ก่อนจะมา
ครับ
แข่งเนี่ยเขาก็บอกผมนะวันนี้พี่เมฆพากย์ดีๆนะครับผมก็เลยตอบกลับไปวันนี้เล่นดีๆนะครับ
อุ้ย ทำไมเราตอบเหมือนใจร้ายอ่ะ
เอาก็บอกว่าเป็นอวยพรไงเล่นดีๆนะครับ
อ๋อ ครับผม
ดีเลยนี่เกมนี้
ไม่ยังมีอีกหลายโดด
ใช่เอาโอซาก้ายิงท็อปฟีดไปครับ
โอ้ย ครับ
น็อกดาวน์ไปก่อน1คนแล้วเป็นทางด้านของกาฟิลยิงเยอะปลูไปอีกครับ
อย่าหาทำนะชื่อท็อปฟีด เก็บมาตรงนี้แล้วท็อปฟีดขึ้นมาตัวท็อปฟีดยิงแล้วตอนนั้นคิวคิวโดนยิงมาเหมือนกันครับตัวดีเล็กซ์ครับไปเก็บตัวแบงกี้มาคิวคิวเก็บมาแล้วดีบูจบ11อีกแล้วครับ
เฮ้ยแล้วเอ็นทรัปเก็บ2ตีติด
โอ้โหโดดที่แล้วก็จบ11โดดนี้ก็จบ11ครับไม่ไหวแล้วหรือเปล่าครับดีบู2โดด
แล้วโอซาก้าไปโดนเมโลดี้ headshot คืนมาเหมือนกันครับแต่ว่าตัวทางด้านของคาริสมาเหลือ2คนเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์กับเวก้าครับ รัวตรงนี้เอาไนบัตครับยิงโอซาก้าน็อกไปอีกรอบหนึ่งกาฟิลน็อกนิโกโลเฮ้ยเอ็นทรัป3ตีแล้วนะ
ครับ
เอาเลยเหรอแล้วนิกกี้ยิงกับฮันเตอร์ครับโดนบูน็อกทางด้านของไนบักไป
ตรงนี้มาเป็นทางด้านตัวนิกกี้ที่ร่วงลงมาครับเล่นอยู่สูงพอสมควรเลยเพื่อนจะตามมา support นี่ก็ยากกันสักหน่อยครับตัวฮันเตอร์เก็บนิกกี้ไปได้ครับแล้วโดนบูก็ยิงทางด้านตัวในบัคมา KOG น่าจะกำลังขย่มใส่ทางด้านฝั่งตัวคาริมาอยู่ครับตัดมาให้ดูเลย เนี่ยฮะเมโลดี้แต่ว่าน็อกดาวน์ทางด้านเควิส77ไปได้เหมือนกันแต่ว่าเพื่อนยังตามมา support กลาง ice wall ได้เร็วแล้วขอ1 elim ตรงนี้ก่อนครับเป็นคะแนนกำลังใจก่อนที่จะโดนแซงมาในบริเวณตัว ice wall ตรงนี้แต่ว่าน็อกดาวน์ได้เหมือนกันแล้วมีคนมาเกือบจะน็อก3ก็เมโลดี้โอ้โหถ้าเมื่อสักครู่ลากได้3นี่
โอ้แล้ว
KOG น่าจะกุมขมับเลยครับ
แล้วตรงนี้3ตี MG Just Academy แล้วก็ Reverse Red ครับบาลอสล่วงไปอีกแล้วแล้วจัดเหลือ2คนตรงนี้ Reverse Red และ N-Tap วันนี้เอาจัดเลยฮะเกม2ไล่ล่าต่อเนื่องครับ Reverse Red ปาระเบิดลงมาเอกจังร่วงลงไปอีกแล้วครับ
อย่างน้อยก็ไม่ได้จบ 12 แล้วครับจัดแต่ว่าถ้าเกิดมาจบในอันดับเลข 2 หลักแบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้กระเตื้องขึ้นเท่าไหร่ครับตัวของเลสรอดวลกับ N-Tap อยู่จะมีทีมไหนที่สามารถดับไฟความร้อนแรงของ N-Tap ได้หรือเปล่าเนมเด็กกระโดดเข้าไปไดมอนด์ก็เหมือนกันแต่ว่ากลายเป็นว่าไดมอนด์ที่นอนโดนดาวเราไปก่อนเลยราชาเป่าตรงนี้เนมเด็กเข้ามาซ้อนทางซ้ายครับซ้อนทางซ้ายแล้วน็อตทางด้านราชาไม่ได้เอโบซี่ล่วงลงไปเหมือนกันครับแล้วเหลือทางด้านกาฟิลตรงนี้เลสรีเวิร์ก็ปิดได้เหมือนกันครับหายไป3เลย
เฮ้ย
N-Tap
แต่ว่าความอันตรายยังไม่จบเพราะว่า MG กำลังมาเยือนครับ Reverse Red ต้องถอยก่อนแล้วตอนนี้ถอยทันหรือเปล่าครับเอ็นชับเหลือ2คนนะครับ
ครับ
TKTH ไล่ยิงอยู่เช่นเดียวกันครับ
โอ้ดวลกันในจังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าฝั่ง N-Tap นี่ถือว่าได้ใจเยอะไปด้วยนะครับก็ขยับเข้ามาเนี่ยลึกเกินไปแล้วเจอทางด้านตัวรีเวอร์เลสรับน้องตรงนั้นนี่หายไปหมดเลยก็เผลอๆนี่มีโอกาสจะจบด้วยถ้าเกิดยังหาตู้ชุบไม่เจอครับ
ส่วนเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์กับเวก้าก็ยังยิงกันอยู่ครับด้านล่างเกรฟแลบครับหล่นไปอีกแล้วก็ออสการ์แล้วเขาก็โดดมาตรงนี้มันเป็นสุญญากาศนี่โดดยกขึ้นมาแล้วเป็นทางด้านของเจ้าสอนที่ยังอยู่กับคิวคิวเอาไงแพทริกเก็บฮันเตอร์ไปได้พยายามจะใช้ ice wall บังอยู่แพทริกหามุมยิงแล้วเขาเดินกลับขึ้นมา3คนแพทริกเล่นคนเดียวครับ โอ้โหพันยาอยู่ครับรีเพย์นี่อุ้ยโดดมาอีกแล้วแล้วโดดโอ้โหเสิร์งกันตรงนี้
เล่นกันเป็นจอมยุทธเลยนะแล้วเหลือแค่เจ้าสอนกับ2คิวครับตรงนี้เจ้าสอนยิงอยู่น็อกดาวน์กลางอากาศไม่ได้ครับเข้ามาเก็บตรงนี้ทางด้านเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นทางด้านรีเพย์ที่เสียไปแล้วชุบขึ้นมาได้ด้วยครับยังอยู่กันครบ3คนครับเวก้าขาดไปแค่คนเดียวคือฮันเตอร์เท่านั้นครับ
โอ้โห ฮันเตอร์
ฮันเตอร์
คนที่ไหนเนี่ย คนที่ไหนเนี่ย
<laughs> ฮันเตอร์ครับตรงนี้ โอ้แล้ว KOG top frag นะ
จ้า
คะแนนเยอะนะพี่เมฆ
เอาเรื่องนะ
เวก้าก็ตามมาติดๆเหมือนกันเวก้านี่ฟอร์มดีตั้งแต่โดดที่แล้วแล้ว
ใช่แล้ววันนี้ fight แข็งแกร่งมาก
ครับ
นี่เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์นะท่านผู้ชมที่ fight อยู่เนี่ยก็เป็นทีมระดับ pro scene เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวอาจจะต้องหาพื้นที่เล่นกันต่อครับสำหรับทีมที่ยังอยู่นอกวง
ตัว KOG ช็อปเพลินเลยครับตรงนี้อ่ะขึ้น damage มาให้ดูด้วยครับ
2 elim ครับ
643 damage
643 damage
จากโดนบูนะครับ
โดนบู แฟนคลับเขาเยอะนะในชาว stream ของเขานะ
แล้วก็ตอนที่โดนบูไปงานตัวออฟไลน์นี่ก็มีคนมาถ่ายรูปกับเขาเยอะเหมือนกันนะ
มา ยืนน้ำตาซึมอยู่
ครับผม
โดนบู
คุณก็
<laughs>
<laughs> เรื่องมันผ่านไปแล้วนะฮะตอนนี้เริ่มทัวร์ใหม่แล้วเริ่มศักราชใหม่แล้วทัวร์นี้ทุกคนมันจะยาวต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าเลยนะยังไงฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับถือว่าเป็นทัวร์ที่ทั้งส่งท้ายปีเก่าแล้วก็
ครับผม ใช่ ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกัน นี่แป๊บๆจะปีใหม่แล้ว
เร็วมากนะ
ใช่ไหม รู้สึกว่าผมเพิ่งได้เจอพี่เมฆเดือนกุมภานี่เอง
อ๋อ
ยังคุยกันอยู่เลยว่าเราเริ่มงานแล้ว
ใช่
แป๊บๆอีกทีหนึ่งจะเดือนธันวากันแล้ว
เราจะกุมภาอีกรอบแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เอาแล้ววงออกขวาครับซิเวรัสชาวซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆ N-Trap กับ Reverse Race น่าจะยิ้ม
เออ จะกุม
รวมถึง EXP ด้วย
ถูกต้องจะกุมภาแล้วเมื่อไหร่จะมีคนกุมมือ
อุ้ยไอ้มันทางของคุณซีน่าเขา
นะฮะ ใช่อุ้ยจะมกราแล้วเมื่อไหร่จะมีคนมกรามือนี่เป็นไง
โห
<laughs>
<laughs> ผมจะเล่นอีกเวนึงมันก็เป็นไม่เอาดีกว่าวะไม่เอาดีกว่ามันน่าจะเกินไปอ่ะเดี๋ยวเขาจะสั่งห้ามกันนะทีนี้จะไม่มีงานเลยเอาฮาตรงนี้แต่ไม่มีงานข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม คุ้มค่าไหมล่ะเอางี้ถามงี้คุ้มค่าไหมล่ะโอเคโอเคโอเค
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม แต่ KOG นะ
ครับ
เวก้าอยู่ข้างหลังนะท่านผู้ชม เอาไงแล้วเดือดทั้งคู่ด้วย2ทีมนี้ถ้าตีกันก่อนเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสม
ครับ
นะฮะไปฮะไปไปไปเลยไปไหนก็ไปเลยนะฮะโอ้ยมีคนยิงมาแล้วก็โดนบูครับ
อุ้ยหนีไม่ทันนะเนี่ยน่าจะต้องเสียไป2คนขั้นต่ำเลยครับทางด้านโนบุกลางตัวไอวอลไว้ครับ
ไปเลยจ้า
เป็นโอซาก้าที่เมื่อสักครู่นี้อยู่บนเครื่องดีดแล้วโดนยิงไปก่อนจะฝืนดีดอีกรอบไหมทางด้านโนบุบอกไปก่อนเลยพี่ผมตั้งบ้านให้
เฮ้ยเอา
ผมสร้างบ้านให้ตรงนี้เอาละพี่ไม่ไปอ่ะ
พี่ดีดบัก
โอ้โห
เอา
โอซาก้า 77ร่วงตรงนั้นครับขนาดทางด้านตัวโดนบุกสร้างบ้านสร้างกำแพงให้แล้วแล้วฟิกเซอร์จะไปก็ไปต่อไม่ได้ด้วยจะตั้งเครื่องดีดตัวเองแล้วกันเพราะว่าน่าจะเหลือแค่2คนนั้นนะครับตัว KOG แล้วเวก้ามีโอกาสจะดีดตามมาด้วยอ่ะเหลือคนเดียวด้วยซ้ำอ่ะโดนบุอ่ะ
และโดนบูครับพลาดจัดๆครับไฟนี้ครับไปโดนทางด้านของเวก้ายิงหลังและท็อปคิวเขาอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ
ครับ
เอาแล้วเขาจะปิดเลยครับ อย่างนี้ก็ต้องโบกมือลาครับแบบนี้
ไม่น่าไหวหรือเปล่า โอ้โหเมื่อสักครู่นี้เสียไอวอลไปน่าจะร่วม9อันได้ครับในการสร้างกำแพงเพื่อให้โอซาก้า77ได้โดดหนีครับสุดท้ายโดดไม่ขึ้นครับ ช็อตนั้นและ EXP ผลงานยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่มาเจอกับ N-Trap อีกหนึ่งครั้งตัวราชันเข้ามาเป่าทางหน้าคาราเมลหายไปครับตัว N-Trap นี่ไม่รู้มีกี่คนแต่ว่ากองตัดมาที่ดิวอยู่เก็บดีเล็กสบายๆครับดิวไม่มีปัญหาอะไรในขณะเดียวกันทางด้านตัว KOG จบอันดับ9ไปครับเจอทางด้าน DKTS ตามมาปิดตรงนี้จากจังหวะเครื่องโดดเจ้าปัญหาเครื่องเดียวครับ
นี่แหละฮะจังหวะที่เข้าวงช้าแต่ช้าไม่สุดมีคนช้ากว่า
ครับ
นะฮะพอช้ากว่าปุ๊บเรียบร้อยครับเก็บคิวฟรีไป2คิวแล้วเขาดีดตามมาครับแต่ลงมาปุ๊บเจอ TKTH กด
อ้าว
M79 ยัดใส่เลยก็ไม่ดีเหมือนกันสำหรับทางหน้าเวก้าตอนนี้แต่ว่าเอาคืนมาได้1คนครับด้านล่างยังเก็บมาได้
ยังโดดไปบนหัวแมวได้ตรงนั้นก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยเลยครับเพราะมันได้ยิงฟรีแบบนี้นิวเยียร์ครับโอ้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับหายไปก่อนอีกหนึ่งคนเลยเป็นทางด้านเจ้าสอนที่น้องดาวลงไปแล้วรอเก็บกันอยู่ตัวเดอะเบสตามไปเก็บทางด้านตัวคาชิมะมาด้วยครับเจ้าสอนไปเก็บตัวนิวเยียร์หายไปอีกหนึ่งคนครับ เหลือกันอยู่3คนก็เวก้าร้อนแรงจริงๆกับ8 อีลิมไปแล้วด้วยครับใกล้ๆนี่มี TKTS ที่ยังวนเวียนอยู่โคจรอยู่ไม่หายไปไหนนะครับดูจากตัว minimap ได้แล้วลงมาตรงนี้ที่ทางด้านเจ้าสอนพยายามจะสอยดาวอยู่แต่ว่าสอยไม่โดนเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเวก้าคะแนนน่าจะพุ่งนะเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่7ทีมเท่านั้นนะครับ เฟสนี้จบปุ๊บมันอาจจะเป็น top 5ของเวก้าเลยแล้วน่าจะอยู่
ครับ
top บนของตารางยาวๆครับ
แล้วก่อนจะเริ่มโดดนี้นี่เขาอยู่อันดับ2นะครับอย่าลืมกลายว่าถ้าเกิด
ใช่ ห่างกันแค่ 2คะแนนด้วย
ล้างอันดับมาตรงนี้ไม่พอถ้าเกิดไปสัก top 4 top 5ได้เนี่ยคะแนนน่าจะโดดเลยครับหลังจาก2โดดแรก นี่ครับให้มาดูทางด้านตัวแผนที่เราเริ่มรู้แก้วแล้ว
โอ้โห Reverse Red ครับ
ครับ
กลางวงเลยแล้วแบบนี้เนี่ยการันตี top 3ถ้า MG ไม่ไปตี Reverse Red ตอนนี้ก่อนนะครับ
ครับ ทางล่างมี EXP ทางซ้ายนี่มีปาล์มฮับที่ยังเอาชีวิตรอดมาได้ด้วยครับ
ครับผม
แล้วก็มีทางด้านนิวเยียร์แล้วก็ทางด้านฝั่งของตัวทีม C4 ที่เอาตัวรอดมาได้ก็กำลังโดดลงไปในวงเหมือนกันบริเวณซิปเวย์ครับ แคสเปอร์ครับเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ กลายเป็นว่าโดนน็อกดาวน์กันไปหลายรอบแต่ว่าก็ฟื้นกลับมาจนครบ4คนได้เหมือนกันครับ
ใช่แล้ว
MG 3 elim ครับตรงนี้
มาแล้วครับคาริสมาเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยพลาดให้กับ KOG ไปแต่ว่าตอนนี้เขายังอยู่ในเกมนะครับ
ครับ
เจอกับ MG 4 รายด้วยกันที่วิ่งเข้าหาเขา โอ้โหยังเหนียวอยู่กันแล้วท็อปฟีดเรียบร้อยครับร่วงครับ
จำนวนคนน้อยเกินไปครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ไม่ค่อยดีด้วยครับน่าจะจบเป็นทีมต่อไปไม่มากกับน้อยอะไรครับพูดยังไม่ทันขาดคำครับจบอันดับ7ไปก่อนครับตัวคาริสมาเป็น MG ที่เก็บมาได้5 elim แล้วการันตี top 6ไปแล้วครับ secure ไปแล้วครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะไปถึงอันดับที่เท่าไหร่ได้ครับในขณะที่หนึ่งทีมที่ร้อนแรงตัวเวก้ากำลังเดินหา kill อยู่ครับ
โอเค
เล่นอยู่กับบริเวณตู้กดปืนด้วย
ใช่แล้วแคสเปอร์ครับเหมือนจะไปเบิกสกอร์ได้อีก1 kill นะครับเอาแล้วครับ
ครับ
Reverse Red กับ MG ครับนาวอนเปิดน็อกดาวน์ MG ไปได้ก่อนเลยครับ
ซึ่งถ้าเกิดเปิดได้แบบนี้นี่สถานการณ์เหมือนจะเข้าทางเวก้าเต็มๆเลยนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าตัวเวก้าจะเคลียร์ TKTK ตรงนี้ได้แบบไร้รอยแผลหรือเปล่าครับหรือว่าจะต้องเสียอะไรไปเยอะถ้าเกิดเสียเยอะนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีครับแต่ดูจากทรงตรงนี้แล้วนิวเยียร์เจอทางด้านตัวแฟตฟีดปามาแล้วเหลือแค่ทางด้านตัวทีม C4 คนเดียวไม่รอดครับจบแน่นอนครับแบบนี้ทางด้าน TKTH เวก้าอาจจะการันตีดับ5หรือเปล่ายังเหลือ1คนนะที่อยู่นอกแผนที่นะครับ TKTH แล้วกลายเป็นว่าเสียงปืนตรงนี้นี่มาเรียกทางด้านตัวเอ็นเตอร์เทนเมนต์มาแล้วครับทางด้านออสการ์ล่วงลงไปก่อนครับพี่เมฆ
เอาละครับถ้าแบบนี้เนี่ยเต็มเก็บได้คะแนนมันจะสูสีทุกทีมเลยแต่ถ้าสมมุติว่าปิดเวก้าไม่ได้งามไส้แล้วฮะเกมต่อไปคะแนนฉีกแน่นอนครับเอาแล้วนิกกี้โดนเวก้าฮันเตอร์ยิงจะดาวคิวดาวไปแล้วครับ
ยังเล่นกันอยู่ตัวทางด้านแคสเปอร์นี่เล่นอยู่ในวงนอกครับให้2คนที่ตามเข้าไปโรทางด้านในเนี่ยคือรีเพย์กับแพทริกแล้วในขณะเดียวกันทางด้านตัวฮันเตอร์พยายามจะเทรีเพย์อยู่ยิงรีเพย์เกือบจะน็อกครับแต่กลายว่าเจ้าตัวนี่น็อกลงไปก่อนแทบจะพร้อมๆกันเลยแต่เอนเตอร์เทนเมนต์เสียไป1คนแต่ว่าจำนวนคนยังเหลือเยอะกว่ากำลังจะขึ้นมาปิดมาชีทางด้านเวก้าทางด้านบนครับแล้วกลายว่าเผลอๆนี่เวก้าจะจบก่อน TKTH ด้วยซ้ำครับแบบนี้
และ MG มาเป็นมือที่ 3 อีกหนึ่งทีมครับใส่เต็มตรงนี้ใครจะไปก่อนถ้าแบบนี้เวก้ารอดชัวร์ครับ
โอ้ย MG
โอ้ MG มาครับเต็มอยู่ด้านล่างนี่โดนก่อนแน่ๆครับ
ครับ นี่ครับเคลียร์มาแล้วจำนวนคนที่ต้องแบ่งเข้าไปเล่นในบ้านกับเล่นข้างนอกบ้านเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้ทางด้าน MG ได้เปรียบด้วยนะครับเข้ามาเก็บทางด้านตัวแคสเปอร์ไปเหลือแพทริกเล่นอยู่ข้างนอกแล้วมีหนึ่งคนที่เล่นอยู่ข้างในแล้วเวก้าได้โอกาสยิงใส่ทางด้านตัว MG ด้วยเดอะเบสเจ็บเอาเรื่องอยู่ครับและในขณะเดียวกันแพทริกต้องสอดตัวเข้าไปในบ้านเลยอยู่ข้างนอกนี่ไม่รอด MG แน่ๆครับ
โอ้โหและ MG เขายังไม่เสียคนด้วยนะครับยืนตรงนี้รอเล่นเต็ม
อ้าว EXP
EXP มาอีกหนึ่งทีมครับบ้านนี้มีรักสุดๆ Reverse Red ก็มาครับโอ้แจมกันยับครับแบบนี้
มันไม่น่าจะเหลือใครไม่เหลือตี้ให้เล่นแล้วครับพอวนไปรอบๆเช็ครอบๆเนี่ยมันไม่มีทีมไม่เล่นอยู่ก็ขยับมาตรงนี้ดีกว่าครับเข้ามารอเล่นกันมีทางด้าน EXP ที่จำนวนคนเนี่ยครบ4เลยครับขยับเข้ามา EXP Eat Coming ครับตอนนี้
แต่ว่าพื้นที่แบบนี้เนี่ย EXP น่าจะตอบโจทย์สุดในวงต่อไปนะครับ
ครับ แล้วเห็นอะไรเล็กๆตรงนั้นไหมฮะ
TKTH
ยูโรครับยังอยู่ครับ
ยังอยู่
77ดูค่อยๆขยับหลบไปเรื่อยๆครับโอ้โหหนึ่งในหมู่บ้าน77เหมือนกันตรงนี้
โอ้ยแต่ว่า VG ยังอยู่นะท่านผู้ชมโดนโถมบ้านนี้อยู่นานแต่ยังอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ส่วน MG เนี่ยก็รอจะลัดล้อแถวๆนี้อยู่เหมือนกัน
และ MG นี่จะกลายเอาท็อปคิวจบแล้วนะครับเจอทางด้านนาวอน25ไปเคลียร์มา MG นี่ไม่รู้ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยจากโดดแรกหรือเปล่านะ
ครับ
กับการที่ยื้อกับเวก้าแบบนี้แล้วพลาดโอกาสในการเก็บบูย่าไปครับสะบัดสนายเข้ามาแล้วจะเก็บทางด้านตัวแพทริกก่อนด้วยเต็มนี่เผลอๆจะจบก่อนแล้วจบก่อนจริงๆจบอันดับ5ไปเวก้าอย่างรอดท่านผู้ชม
โอ้โหแล้วเซาหมิงเนี่ยเอาเยอะจัดๆครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยไม่ EXP ก็ Reverse Red
ครับ
นะครับเพราะว่าพื้นที่เขาดีกว่าตรงนั้นเนี่ยยังไงเวก้ากับ MG ต้องยิงกันอยู่แล้วครับ
แล้วมายังไงล่ะตรงนี้ทางด้าน EXP แล้วกำลังจะเลือกไปทางด้านฝั่งของตัวริเวอร์เลสก่อนด้วยแล้วน็อกไปก่อนครับดาวอน25ในขณะเดียวกันตัวไดมอนด์กับเนมเลสขยับเข้าซ้ายขยับเข้าซ้ายมาจะรอช้าตรงนี้ดวลปืนกันอยู่ครับทางด้านตัว EXP การทางด้านไอวอลเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนทางด้านดาวอน25โดนชุบขึ้นมาแล้วนะครับกลับมาครบ 4-4 เท่ากันเหมือนเดิมแล้วดิวโดนล่วงลงไปครับ
โอ้ไปโดนระเบิดที่ไหนมาครับอ้าว EXP กลางเซฟฟี่ได้ครับแล้วส่วนไดมอนด์ร่วงลงไปเอ้าหุ้ยแต่ว่าได้มา2คนเลยครับสำหรับไดมอนด์ครับ Reverse Red กำลังจะปิดฉาก EXP ตรงนี้หรือเปล่าแล้วดิวร่วงไปอีกครั้งหนึ่งคนเดียว
อ้าว
DS แต่เป็นอ้าวไปลูดมา2 DS แล้วโดนสวนมาตรงนี้เรียบร้อยครับ
3 นะ โอ้ย
โอ้ ย
เกือบจะเก็บได้3ตัวครับดีเอ็นนี่ถ้าเกิดจำนวนเพื่อนยังเหลืออยู่ขั้นต่ำอีกสักหนึ่งคนเนี่ยอาจจะดีพอจะสวนตัวของริเวอร์เลสก็ได้ครับกลายว่าทางด้านฝั่งของตัวดิวเนี่ยไปโดนน็อกดาวน์มาแล้วปักเข็มมาแล้วพอโดนน็อกอีกทีหนึ่งคือสไตล์การเล่นเขาจะโดดเดี่ยวอยู่แล้ว
ครับ
ไม่มีใครรอชุบไม่มีใครรอซับอยู่แล้วจังหวะนั้นพอเล่นไม่ได้นี่ EXP ก็เลยลำบากไปเลยครับดีเวอร์เลสครับโดดแรกจบอันดับ2ครับโดดนี้จะไปจบอันดับ1ครับทางด้าน MG ไปเคเวก้ามาแล้วทางด้านตัวเรสขยับเข้าไปไดมอนด์เก็บอย่างไวเลยแล้วเหลือ2คนตรงนั้นไม่น่าจะพลาดแล้วนะครับตัว MG ไม่น่าจะต้านไหวไปอีกหนึ่งครั้งที่เวก้านี่ทำพิษให้เขาไม่ได้บูย่าเพราะทางด้านตัวริเวอร์เลสมาเอาไปแทนเหลือแค่ปิดตรงนี้เท่านั้นแต่ว่ายังสวนกันมาได้อยู่เลโบซี่แต่ว่าไม่พ้นจริงๆครับยังเป็นอันดับหนึ่งที่เป็นตัวริเวอร์เลสคว้าไปได้ครับทำผลงานได้ดีต่อเนื่องเลยครับ
เอาละครับจบอันดับ1ไปในเกมนี้แม้ว่า